เอา
อ่ะดูนะคะ
ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่
สามสองพี่น้องออกกำลังกาย
ช่วยน้องค่ะเดี๋ยวน้อง
คนหนึ่งช่วยอย่างเดียวค่ะ ช่วยยกตูดน้อง
มองไม่
เด้อฟังมา
บ่ได้เอา
บอ
มันบ่ได้อยู่ในกองปวดปี
มานุ้ยมายังมานุ้ย
โอ้ย
แล้วมึงก็ถอดออกเสื้อกล้ามึงอ่ะ
เอาเลยนุ้ย
อืมก็คือว่ามีเสื้อนั่นอยู่เมื่อวานนี้
เฮ้ยกูใส่เสื้อทั้งเสื้อนี่ว่ะ
มันจะเปลี่ยนท่าอะไรอย่าง
หอนเออ
คือเป็นอะไร
ไม่มีแค่นี้หมดน้องพิว
คือค่าลิงหนูสูง
มัน warm up มัน warm up
ฮอน
เด้อ
ข้างหลังนะ
เดียอยู่
มันคือหมวนมาฟองแอน
เออมันกองหน้าหมอไปเช็คสิ
เดียอย่าง
หาเขาหาเขา
เปิดเทคโนโลยีของมันสิ HDR เออ
ยังยัง ยัง โอ้ยเล่น
ได้แล้ว
เริ่มมัวละ
ไปหาของมากิน
ยก
โอ้มาเต้นอะไรอย่างนั้นมา
เปิด 4K ด้วยสิ เปิด 4K สิ
มาเต้นดีๆ
ไปเปิดสิ
โอ้ยโยหลานตื่น
เอ้ย นี่
จู
มามือกับขามันไม่เสมอกันต้องไปด้วยกันสิดูมือน่ะ
นุ้ยมาพี่
จูจูโยยังยังอยู่หรือเปล่าไม่ใช่กอยกอบกินแล้วเหรอ
มีไหมพอ
เราไม่ที่ตกหัวเว้ย
อืม
ทำไมต้องใช้มือด้วย
พ่อเลยหลีเด้อ
สามัคคีนะคะ เสียงออกไหมนี่
อ๋อเอ๋ยเนาะ
อ๋อ
สามัคคีออก
ด่ากันได้ยินหมดเลย
กำลังกายนะคะ ทั้งครอบครัวค่ะ
คนน่าเห็นอีโอนโอนไม่ลง
มาสิได้เจ้าหน้าที่กัน สวย
โอ้ยท่าเฮียอะไร
อย่าเกินไปด้วย
แค่นี้ก็เหนื่อยใช่ไหม
มาร์คมาร์คขึ้นดูหมอหมวดเสิร์ฟลงมา
มีทุกคนมีทุกรูปแบบนะคะ วันนี้ช่องนางน้อยชาแนลหลังจากกินมาเยอะ
ออกในรอบหนึ่งปี
ในรอบปีละครั้งค่ะ
ไม่มีสัตว์โยนนี่หลัง
เงี้ยด้วยวะดูผมโคตรเข้านี่
อย่ามองที่ขานะคะ
เป็นเนาะมาร์คเนาะ เออ บอกแล้วบ่ต้องไปแล้วลูก
ไปซื้อที่ยี่ห้ามาเต้นยิ่งโหดกว่านี้อีก
โอ้ยหอนวันนี้ จะได้ไปเผาเดี๋ยวอยู่โรงพยาบาลนะลูกเอ้ย
วันนี้เรามารวมใจกันออกกำลังกายนะคะ ต้านโควิด อยู่กับบ้าน ออกเสร็จแล้วก็กับข้าวเต็มโต๊ะค่ะ
ทำไมต้อง
เมนูเรามีแต่เด็ดๆทั้งนั้นวันนี้
ทำไมต้องเน้นมือด้วย
พอแล้วยังสวย
หกวิหกวิ
ดูค่ะดูค่ะดูเวลาค่ะดูเวลา
ยกขาสูงสูงยกขาสูงสูง
เออบอกเอาลูกบอก
มาได้ดิ
ยกขาสูงสูง
เอา
มาไหม
ย้ำค่ะ ย้ำค่ะ
ได้เดี๋ยวจะได้ถึงเคยแอน
คุณอ้นคะให้มีความจริงใจหน่อยนะคะ
ปักมัดหุ่นมันอันได้ดีมันเห็ดอันนั้นเห็ดงามกว่าเขาเอาเหยียบตีลง
เหยียบน้องเลยลูกเอ้ยเดี๋ยวต้าครับระวังพี่มาร์คเหยียบเลยลูกเอ้ย
ก็ซื้อใส่
เนี่ย
สี่สิบวิ ตายเนี่ย
ลูกชายบอกว่าตายแม่กู
เปลี่ยนได้แอนเลย
มาแม่พี่น้อง มาแม่มาออกกำลังกายดิพี่น้อง
นี่จะคนถิ่น
สี่สิบแปด
เราอยู่ที่บ้านนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นเอาเหนียว
ไม่ได้ไปไหน นุ้ยมาแหม
เดี๋ยว
แล้วก็ไปพอดีใช่จริงใช่พี่น้อง
เออ ย้ำค่ะย้ำ
หายใจไม่อยากทันนะถอดเสื้ออยู่บ่ถอดเสื้ออยู่บ่
ไหน
ถ่ายแบบวิดีโอไปเลยนะ
ให้ทอดเสื้ออีกบ่เนี่ย
ถอดเสื้อให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ่
มาเลยจ้า
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะม้วนเลยค่ะ
นี่ เดินไปข้างบนซ้ายก่อนเดินขวาเดินกับขวา
นี่พี่มาร์คได้เฮ็ดเป็นนี่บ่
ตาม step แม่
เออ อย่าเหยียบตีนกันเด้อพี่น้อง
ลูกชายมาเร็วลูกชาย
หลอก
มันไม่ค่อยพร้อมกันนะคะ
เมาเหล้า
มันจะไปทางไหนคือกลางหรอคะแต่ว่า
โอ้เหยียบตีนจิกเลยทีเดียว
เฮ้ยน้อยเพื่อนมาแล้วพี่น้อย
เร็วขึ้นแล้วแม่เร็วขึ้นแล้ว
เมาเหล้าอันข้างหลัง
ข้างหลังน่ะตรงมันจะโดนอัดสักวันนะคะ
ไหวมาอีกแล้วเอ้ยหน่อยไหม
โอ๊ยยิงมาถ่ายเอาหัวตัวพี่นะเขามาก็เฮ็ดเป็น.